สวัสดีครับ บ่าวเมืองเลยมาแล้วครับผม วันนี้วันที่ 12 สิงหาคมครับวันแม่แห่งชาติ แต่ว่าเราไม่ได้หยุดนะครับทำงาน วันนี้ก้นถังล้าวครับ เดี๋ยวพา ทีมช่างเราเลยมาซ่อมถังก่อนครับ เพื่อความปลอดภัยครับผม วันนี้มีช่างจงครับ ช่างจงชาติการครับผม กับ ช่างศักดิ์ชุมแพครับ ช่างศักดิ์สู้2 นิ้วเลยครับ
พี่ใหญ่ลูกพี่ใหญ่
พี่ใหญ่ช่างจงว่างั้นครับ เดี๋ยววันนี้จะให้ช่างจงมาพูด เกี่ยวกับถัง ว่าถังน้ำหนักเท่าไหร่ความจุเท่าไหร่ครับ ช่างจงครับ ถังนี่น้ำหนักเท่าไหร่ครับผม
หนักถัง3.5 ตันครับ รวมน้ำหนักดินก็น้ำหนักดิน10 ถึง 11 ตัน น้ำหนักรวมอยู่ที่14 ถึง 15 ตันครับ การยกขึ้นมาแต่ละครั้ง
ครับน้ำหนักยกอยู่ที่15 ตันครับ ความจุ5 คิวครับผม ถังที่เขาเรียกว่าอีกอย่างว่าบักเก็ตครับ นี่ครับที่ยกกันขึ้นทุกวันที่ถ่ายลงให้ดูในคลิป EP แรกๆนะครับ ต้องซ่อมแซมต้องบำรุงปรับปรุงเขาหน่อยครับ เพราะว่าเราอยู่ข้างล่างเผื่อก้นถังมันแตกร้าวลงมา อันตรายมากเลยครับน้ำหนักดินน้ำหนักกดทับครับ นี่ก็ พี่ๆทีมงานของเราขึ้นกองดินรอแล้วครับ แบ็คโฮโคมัสุ PC 200ครับรอตักดินครับผม ตักดินที่เราทอยขึ้นมาจากกระบะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ครับ เคน คาดาโน่ครับ60 ตันครับผม ตัวนี้พระเอกของเราครับพี่ใหญ่รอยกดินขึ้นจาก ข้างล่างขึ้นมาครับ ทีนี้ผมจะพาเดินไปดูหน้างานข้างล่างครับ ถ่ายกันมาให้ดูนะครับยังไงก็ฝาก กดไลค์กดติดตามช่องบ่าวเมืองเลยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ ถ่ายทอดชีวิต ไอ้หนุ่มก่อสร้างครับ นี่ครับหน้างานที่เราจะไปลงเอาดินข้างล่างครับผม นี่ครับ ความลึกรวมๆเกือบ30 เมตรครับ ที่เห็นอยู่ข้างล่างคือแมคโครโคมาสุ PC 70ครับผมไอตัวเล็กครับ นี่ตัวนี้คือ พัดลมดูดอากาศครับ นี่ครับเดี๋ยวถ่ายพัดลมดูดอากาศให้ดูครับ ตัวนี้เป็นหัวเจ็ตเลยนะครับ นี่ครับ Google ครับ นี่ครับผม เป็นพัดลมดูดอากาศหัวเจ็ตนะครับ ดูดจากข้างบนลงไปข้างล่างครับผม ถ้าไม่ได้ตัวนี้ก็ อยู่ไม่ได้แล้วครับข้างล่างไม่มีอากาศครับ อับอากาศมีอยู่แต่ว่ามีน้อยครับ เป็นพื้นที่อับอากาศครับผม นี่ครับ วันหยุดก็ไม่ได้ ไปเที่ยวไหนกับเขาครับ ไม่ได้ไปพักผ่อนที่ไหนเลยครับ แต่ว่าตอนเย็นเนี่ย มีนัด จะพาแฟนไปดูนุกธนดลครับ ใคร FC นุกธนดลขอเสียงหน่อยครับ แถวกรุงเทพแถวปริมณฑล ต้องได้พาเขาไปครับ เขาชอบ FC เขาครับแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันครับ ส่วนผมไปที่ไรผมก็นอนรอที่รถนะครับ ตอนเย็นอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวไปดูนุกธนาดลด้วยกันครับนุกปายครับผม มีใครเป็น FC บ้างหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่ครับช่างจงช่างฉัดของเราก็ทำกันเรื่อยๆครับ ตัวนี้น่าจะได้เอาลงตอนบ่ายครับผม นี่แหละครับชีวิตไอ้หนุ่มก่อสร้างแต่ละวันครับ อยู่กับดินกับทรายครับ เนี่ยมาดูดิน ตัวนี้ดินความลึกอยู่ที่25 เมตรครับ จะเป็นทรายแล้วครับ จะออกเป็นดินล้วนๆดินปนทรายแล้วครับ นี่ครับ ขุดออกไปไม่กี่เมตรก็ลงเป็นทรายแล้วครับ ตอนนี้รอรถผู้รับเหมาเข้ามาเอาดินยังไม่เข้ามานะครับ ยังไง ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube บ่าวเมืองเลยด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม นี่แหละครับชีวิตก่อสร้าง ถ้าบ่าวเมืองเลยถูกหวยวันนี้จะกลับไปอยู่บ้านแล้วครับ ไปทำไร่ทำสวนที่บ้านแล้วครับผม ถ้าไม่ถูกก็รออีกแป๊บเก็บเงินอีกแป๊บนึงครับ ไปอยู่กับพ่อกับแม่แล้วครับ อยู่บ้านนอกเราอะไรก็ เดินลงสวนนิดเดียวเก็บผักเก็บอะไรก็ อยู่ได้กินได้แล้วครับ อยู่กรุงเทพต้องเดินออกมา นิดเดียวก็ต้องใช้ตังค์นะครับ นี่ครับ ต้องเชื่อมแล้วก็ ขัดเกียร์ครับ เอาสนิมออกเวลาเชื่อมเราจะได้ติดครับ จะได้ติดง่ายๆครับผม
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามบ่าวเมืองเลยด้วยนะครับ สวัสดีครับผมเจอกันใหม่นะครับ